สวัสดีครับ ทีมงานสะท้านทุ่งครับ นี้จะมาดูการ ไถยกคันนานะครับ โดยใช้คูโบต้า L สี่สิบเจ็ด นะครับ ไถยกคันนานะครับ วิธีการก็คือ ไถประกบเข้าข้างในเลยนะครับ นี่ครับแต่ก็พยายามวิ่งไวๆนะครับเพื่อจะให้ดินสาดขึ้นมานะครับ นี่ครับนี่เป็นรอบ รอบสองแล้วนะครับ ไถขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ นะครับ นะครับแล้วก็ มาไถฝั่งนี้นะครับประกบเข้าหากันนะครับ เพื่อให้ดินนั้นสาดขึ้นนะครับเป็นคันนานะครับ นี่ครับ นี่ครับไถประกบหากันเลยนะครับ ครับมาดูวิธีการนะครับ ไถประกบให้เป็นคันนานะครับโดยไม่ต้องใช้ผานดันนะครับ นี่ครับฝั่งนู้นก็ไถกลับเข้ามาตรงนี้นะครับ ครับเริ่มจะ สูงขึ้นบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นรอบสองแล้วนะครับ ก็วนกลับมาไถฝั่งนี้อีกนะครับ เพื่อให้ดินมันสะอาดขึ้นนะครับ เดินหอบนะครับคันนี้ครับ นะครับ ครับลักษณะเป็นอย่างนี้ครับรอบสามมันก็จะเอียงหน่อยครับเพราะว่าเราไถประกบไปแล้วนะครับ นี่ครับ ครับรถฝั่งขวาจะเอียงนะครับเพราะว่าเริ่มสูงแล้วนะครับ พอไถได้แล้วนะครับก็ เอารถไถนะครับขึ้นย่ำบนคันนาเลยนะครับ นี่ครับ ย่ำให้มันแน่นนะครับ รถจะเอียงหน่อยนะครับเวลาย่ำนะครับ ต้องคอยระวังนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ